พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้ที่บ้านพรผู้สร้างของเราจะพาทุกๆคนมาทำขนมฟักข้าวทานกันค่ะ เนื่องจากฟักข้าวที่บ้านพรผู้สร้างของเราออกผลผลิตเยอะมากๆเลยนะคะ เราก็เลยจะนำฟักข้าวมาทำเป็นขนมฟักข้าวทานกันค่ะ ทุกคนดูต้นฟักข้าวของเราสิคะ ออกลูกดกมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีลูกสุกเยอะมากๆด้วย เราจะเลือกตัดลูกฟักข้าวที่เป็นลูกสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ฟักข้าวเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างมาก โดยเฉพาะสารอาหารที่ช่วยบำรุงร่างกาย ฟักข้าวเป็นผลไม้ที่มีเบต้าแคโรทีนสูง ช่วยบำรุงสายตาและช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน พอได้ผลฟักข้าวของเราครบแล้ว เราก็จะนำผลฟักข้าวของเรามาล้างทำความสะอาดนะคะ ล้างไม่ให้มีเศษดินเศษทรายติดอยู่เลยนะคะ เราก็จะล้างไปเรื่อยๆให้สะอาดทุกลูกเลยค่ะ พอล้างเสร็จแล้วเราก็จะนำฟักข้าวของเรามาล้างน้ำผ่านอีกรอบนึงเพื่อให้สะอาดยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำฟักข้าวของเรามาผ่าครึ่ง ทุกคนดูเนื้อของฟักข้าวสิคะ สีสวยมากๆเลย จากนั้นเราก็จะนำช้อนมาตักเนื้อที่อยู่ด้านในออกก่อนนะคะ พอตักเนื้อฟักข้าวด้านในออกแล้ว เราก็จะมาตักเนื้อฟักข้าวด้านนอกกันต่อค่ะ ในเนื้อฟักข้าวมีไมโครปีนสูงกว่ามะเขือเทศถึง เจ็ดสิบ เท่า ช่วยชะลอวัย และลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งได้อีกด้วย พอแยกเนื้อทั้งสองชั้นของฟักข้าวออกมาแล้ว เราก็จะนำเนื้อชั้นในของฟักข้าวมายีหรือขยำ เพื่อแยกเนื้อกับเม็ดค่ะ พอยีเสร็จแล้วก็จะได้เนื้อแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะนำเนื้อชั้นในไปปั่นผสมกับเนื้อชั้นนอกค่ะ เราก็จะได้เนื้อฟักข้าวออกมาแบบนี้เลยค่ะ เราจะปั่นไปเรื่อยๆจนเนื้อฟักข้าวของเราหมดเลยนะคะ ในส่วนของส่วนผสม เราก็จะใส่แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทรายแดง เกลือและเนื้อฟักข้าวค่ะ จากนั้นเราก็เริ่มผสมค่ะ ในระหว่างที่เราผสม เราก็จะเติมน้ำกะทิไปด้วยนะคะ เราจะทยอยใส่น้ำกะทิทีละครึ่งส่วน พอขยำใกล้จะได้แล้ว เราก็จะใส่น้ำกะทิที่เหลือลงไปนะคะ พอได้แล้วเนื้อขนมของเราก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็นำขนมของเรามากอง แล้วนำขนมของเราไปตากแดดไว้ก่อน เพื่อให้ขนมของเราขึ้นค่ะระหว่างที่รอขนมของเราได้ เราก็จะมาทำกระทงรอกันก่อนนะคะ เราก็จะพับใบตองแล้วใช้ก้านมะพร้าวกลัดค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วเราก็จะตัดใบตองส่วนที่เกินออก เราก็จะได้กระทงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะทำกระทงแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วเอาไปเรียงให้เต็มซึ้งเลยค่ะ พอเราทำกระทงของเราเสร็จ ขนมของเราก็ขึ้นได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเริ่มตักขนมใส่ในกระทงเลยค่ะ หยอดไปเรื่อยๆจนเต็มทุกกระทงเลยนะคะ พอหยอดขนมเสร็จแล้ว เราก็จะนำขนมของเราไปนึ่งกันค่ะ เราใช้เวลานึ่งประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาที ขนมของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็จะนำมะพร้าวมาโรยหน้าขนมของเราแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมฟักข้าวของเรา หน้าตาน่าทานไหมคะ ขนมฟักข้าวของเรานอกจากจะอร่อยแล้ว ยังมีเนื้อที่เหนียวนุ่ม หอมละมุน กินกับมะพร้าวที่โรยหน้าอร่อยมากๆเลยค่ะ และในสำหรับอาหารของเราในวันนี้ นอกจากขนมฟักข้าวแล้ว ก็ยังมีต้มจืดแตงกวายัดไส้ ปลาทอด แกงเขียวหวาน ผัดผักบุ้งไฟแดง และผักไร้สารสดๆจากบ้านพรผู้สร้างทานกับน้ำพริกอีกด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเมนูอาหารในวันนี้ น่าทานหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราบ้านพรผู้สร้างด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกท่าน ไปพร้อมกับบรรยากาศการทานขนมฟักข้าว แล้วสามารถกลับมาพบกันใหม่กับวิดีโอดีๆของบ้านพรผู้สร้าง ได้ที่เพจพรผู้สร้างนะคะ เรายังมีเมนูอร่อยๆและน่าทานอีกมากมาย แถมยังใช้วัตถุดิบบ้านๆที่เราปลูกเองภายในสวน มารังสรรค์เป็นเมนูอาหารอร่อยๆน่าทาน ให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกเยอะเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอดีๆคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ